ตอนนี้ก็ซอยนี้ หมาจูง ไล่หมาอยู่
ขับต่อไปบนซอยตลาดอีก1 กิโลเมตร
สายลมเพชรผ่านบ้านสวนริมคลอง คิดถึงวันฝนที่เธอและฉันเคยต้อง เทรอพระกำลังใจผมคง ปลิดต้นไม้แค่เพียงขอมา ที่ดินแปลงไหน แปลงเล็กไม่โม แต่สวรรค์อีเหมาะสมไม่ผิดหวัง ตัวสร้างร้างร้อนหรือบ้านสวนเป็นไป ไม่ได้ยาก รับรองว่าถูกใจไม่ต้องกังวลใจสักนิด ที่ดินรายคอทบริการด้วยใจ แท้ได้นำเสนอไม่ขอตอบก็พุ่งไร มาชมมาหันให้เรื่นด้วยสายตา อสังหาปราจีนไม่ทำให้เสียเวลา
สวัสดีครับวันนี้ธาราพาคุณผู้ชมครับมาชมที่ดิน วิวเขาธรรมชาติอีกหนึ่งพื้นที่ครับพื้นที่ตำบลแก่งดินสออำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีครับ
นะ
มี2โฉนดนะครับแปลงนี้2โฉนดแปลงละ3ไร่2งาน36ตารางวาครับแนวเขตนี่เลยนะครับหลักหมุด นะฮะปราจีน หลักเขตที่ดินครับ2ตอง6ปราจีนบุรีครับแล้วก็ตัดขึ้นไป นะตามถนนคลองชลประทานครับตรงนี้จะเป็นเขตคลองชลประทานครับ วัดแบ่งกันแนวเขตไว้เรียบร้อยครับชป.ชลประทานนะที่ของเราจะ จากด้านหน้าคลองตรงนี้ครับ แล้วก็ตัดขึ้นไปครับทั้งแถบนะปัจจุบันครับปลูกยูคาไว้เต็มแปลงเลยนะฮะ เนื้อที่รวม7ไร่นะ7ไร่72ตารางวา ครับที่ของเราจะติดคลองชลประทานคลองเล็กๆครับคลองซีเมนต์ตรงนี้ นะเหมาะมาทำบ้านสวนบ้านพักอาศัยครับ นะซื้อตอนนี้ครับแถมยูคาไปเลยนะฮะ แถมยูคา มาพักอาศัยครับที่พื้นที่ตำบลแก่งดินสออำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรี นะครับบ้านสวนครับ นี่ บ้านสวนนะครับก็เลี้ยงหมานะฮะ แต่ครับมีเพื่อนบ้านครับเป็นลักษณะบ้านสวนครับไฟใช้ไฟเกษตรนะครับใช้ไฟเกษตรเดินเข้ามา นู่นเลยนะครับเขาใหญ่ นะอำเภอนาดีครับจะมีเขื่อนนฤบดินทร์จินดาครับซึ่งจะปล่อยน้ำจากเขื่อนครับลงมาเนี่ยนะครับมาให้กับ ใต้เขื่อนได้ใช้ครับแล้วก็เป็นการถ่ายเทน้ำไม่ให้ลงไปที่อำเภอกบินโดยตรง นะทำให้ลดปัญหาน้ำท่วม ได้ค่อนข้างเยอะเยอะเลยทีเดียวครับ อนาคตครับถ้ามีเขื่อน กักบริเวณแก่งหินเพลิงเนี่ยนะครับ ก็จะมีน้ำใช้ตลอดทั้งปีที่ แม่น้ำปราจีนบุรีนะครับ มี2แปลงนะครับคุณผู้ชมอยากได้แปลงไหนมาเลือกเอาเลยครับ หรือจะเหมากันทั้ง2แปลงเลย นะแปลงละ2ไร่36ตารางวาครับ ด้านหลังวิวเขาใหญ่ครับ ด้านหน้าวิวเขาเช่นกันครับตรงนี้จะเป็นแขนงของเขาใหญ่ เป็นแขนงของเขาใหญ่ครับ บรรยากาศเงียบสงบครับโอโซนพื้นที่เขียวขจี กรีนโซนครับ โฉนดพร้อมโอนนะครับแปลงนี้ ดินจะเป็นลักษณะเป็นดินเนินหลังเต่าครับโซนนี้จะเป็นภูมิประเทศ มีภูเขา slope ขึ้น slope ลงเป็นธรรมดาครับ เนื่องจากอยู่ใกล้เขาใหญ่ ปลูกทุเรียนได้นะครับโซนนี้มีหลายแปลงครับที่ ผลผลิตกำลังเริ่มออกครับ นะครับแนวเขตของเราครับนู่นเลยนะฮะ ทะแยงไปตาม รูป ทะแยงไปตามสวนปาล์มครับแล้วก็ตัดขึ้นมา คุณผู้ชมที่สนใจครับติดต่อเข้ามาได้เลยครับ ช่วงนี้ห้ามบินโดรนครับทำให้ ไม่ได้เห็นท็อปวิวครับ วิวภูเขา นะครับช่วงหน้าแล้งครับก็จะมีน้ำปล่อยมาให้กับ คุณลูกค้าได้ใช้น้ำนะน้ำจากเขื่อนนฤบดินทร์จินดาตรงนี้แหละครับเราก็สามารถที่จะ สูบมาใช้ในพื้นที่ของเราได้ครับ